สวัสดีครับ พบกับช่องบักกึม Channel วันนี้มาดูกันว่าบักกึมจะพา ไปดูอะไร ที่ไหน ตามมาครับ นี่คือเฉลย จะพาไปตรงนี้นี่เอง
มะขามหวาน100 เดียวค่ะ ชิมได้ค่ะ ยายชิมได้นะคะ
เนี่ยอีหลีเพิ่นวะ เขาเลยหูเบิดว่ามาจากไสเงียบไว้ เขาสิหูว่าเขาเป็นเล่าวเงียบเงียบเงียบ
บ่แม่นลาว
อย่าปากอย่าปาก
ต้นเดียว
เดี๋ยว ต้นเดียวนี่ก็ใหญ่แล้ว
ต้นที่ไหนมันมีหลายต้น
ใส่งามบ้านเองใหญ่กว่านี้ดอก
ไม่ได้ไป จะไปหรือเปล่า ไกลเหมือนกันนะ บางทีแบบ บางทีเดี๋ยวเข้าได้นะห้องน้ำมี
ครับก็ ขอสวัสดีตอนบ่ายวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 18 นะครับกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2567 ก็ขอยินดีต้อนรับพี่น้องที่กำลังเดินทางกันมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวโดยธรรมชาติคือต้นจามจุรียักษ์ของเรา ขอยินดีต้อนรับทุกคนทุกนามนะ ที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าของท่าน แวะเวียนมาเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยว โดยธรรมชาติก็คือต้นจามจุรียักษ์ นะครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ก็อยู่ในความดูแลในหน่วยทหารของกองทัพบก หน่วยที่รับผิดชอบก็คือกองการสัตว์และเกษตรกรรมที่ 1 กรมการสัตว์ทหารบก สำหรับต้นที่ท่านกำลัง เดินเข้ามาจะยนโฉมของต้นเขานะครับต้นนี้เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก พี่น้อง นะท่านมาแล้วท่านได้เป็นเจ้าของต้นกันทุกท่านทุกนาม ต้นนี้มีเจ้าของทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคนไทย หรือพี่น้องต่างประเทศนะครับที่มาจากยุโรปก็ดีเอเชียก็ดีนะท่านมาถึงแล้วท่านได้เป็นเจ้าของต้นกันทุกท่านทุกนามเพราะว่า
ต้นจามจุรียักษ์ใหญ่มากครับ ต้องใช้10 คนโอบเลย
สถานที่ที่เราอยู่เป็นพื้นที่ราชพัสดุ หรือเรียกแบบชาวบ้านเขาเรียกว่าที่หลวง และเป็นต้นที่ท่านจะหาชมได้ยาก ในประเทศไทยของเราที่ต้นนี้ใหญ่ที่สุดและก็มีต้นนี้ต้นเดียว อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ถ้าพี่น้องเดินทางมาจากกรุงเทพ ก็จะใช้ระยะเวลา2 ชั่วโมงครึ่ง นะครับก็จะมาถึงที่ จังหวัดกาญจนบุรีเราอยู่ห่างจากตัวจังหวัดกาญจนบุรี11 กิโลครับ 11 กิโล ท่านมาถึงศาลากลางแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา 11 กิโลก็จะถึงแหล่งท่องเที่ยว โดยธรรมชาติ คือต้นจามจุรียักษ์ และด้านข้างต้นท่านจะเห็นว่ามีป่าไม้ อันนี้ก็ขึ้นเองนะครับก็โดยที่ว่าไม่มีการทำลายเขา มีนักท่องเที่ยวหลายๆท่านบางทีมา ลงหาต้นจามจุรียักษ์ไม่เจอเพราะมันคลุ้มไปหมดนะครับ แต่พี่น้องที่เดินทางมารถทัวร์ก็ดีส่วนรถส่วนตัวก็ดีนะครับหรือจะมารถตู้เป็นหมู่คณะ วันนี้วันแห่งความสดชื่น ใส่สีแดงผมว่าสีแดงครับ ผมชอบใส่สีแดงสีแดงนี่เป็นสีดูดซับนะพี่น้อง ใครที่ใส่สีแดงวันนี้ เป็นสีดูดซับสีรวยรวย รวยทั้งความสุขรวยทั้งทรัพย์สิน รวยทั้ง บุญนะครับที่เราได้ ใส่สีแดงมาผมก็สีแดงวันนี้ผมก็ใส่สีแดงนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับพี่น้อง ต้นนี้ที่ท่านมองชมอยู่ อายุของเขานะครับ124 ปี
อายุ
อายุ 120
124 ปีครับต้นจามจุรียักษ์ต้นนี้
ไม่ได้ให้เลขนะครับอันนี้ตัวเลขที่ ประเทศไทยเรานำต้นจามจุรียักษ์เข้ามาครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2443 นำมาปลูกที่จังหวัดลำปาง และก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดลำปาง ตามข้อมูลที่ผมเอามาประชาสัมพันธ์นี่ เอามาด้านการเกษตรกระทรวงเกษตรและป่าไม้ นะครับเป็นกรมป่าไม้มีหนังสือเอกสาร มาบ่งบอกว่า เราได้นำเข้ามาปลูกครั้งแรก ที่จังหวัดลำปาง นะครับทุกวันนี้ก็เป็นต้นไม้ประจำจังหวัด ลำปางแต่สำหรับต้นนี้นะครับ ที่เมืองพี่น้อง หาคนปลูกไม่ได้ นะครับ เราก็หาคนปลูกไม่ได้เขาขึ้นเองโดยธรรมชาติ ที่เป็นรูปลักษณ์ทรงพุ่มหรือว่า สิ่งที่ยื่นออกมาสวยอลังการนี่ก็ โดยธรรมชาติของเขา
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ทางเราไม่ได้ไปตัดแต่ง ไม่กล้ากันกลัว
ฝากกด ติดตาม
เพราะว่าอายุเป็นร้อยๆปีเรามองไม่เห็น
คลิป ต่อๆไปให้ด้วยนะครับ
นะครับ อายุเป็นร้อยๆปีเราก็มองไม่เห็นว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณลำต้นน่ะ มีอยู่3 องค์ นะครับ
อ้าว
และเราก็ยังมีศาลเจ้าแม่ให้พี่น้องกราบไหว้สักการะสำหรับพี่น้อง
ต้นจามจุรีก็มีนางฟ้าเหมือนกัน เอานางฟ้ามาฝากก่อนปิดคลิป
ท่านที่เดินทางและเวียนมาเที่ยวชม